แล้วฝนตกในสนามบอลเราเราจะเอาไปปล่อยใช่ไหม
ครับ
ครับไปครับ
ใช่ครับ โยโย่
ไปปล่อยกัน
ไปวันนี้คุยไปปล่อย
ครูคุยให้ทำอะไร
ครูเป็นเจ้าชายกบ
ปล่อยกบวันนี้วันนี้คุยไปปล่อยไปกบปล่อย
ไอ้มิกเดินไปข้างหน้ามิกมิก
ไปครับ
กบนะคะสู้
มิกถือกล้องดีๆมิกถือกล้องดีๆ
นี่ครับ
มีผู้นำมีผู้ตาม
โอ้อื้อหือ
เฮ้อพูดตาม
เออผู้ตามพี่ดี
นี่ตาม
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
วันนี้เราทำดีนะครับเพื่อที่เราวันนี้เราจะชนะนะครับ
เฮ้ยนี่
ไหนไหนไหน
นี่ครูนี่ตัวหนึ่งครับ
นี่ครับเราเจออีกตัวแล้วครับ
และเจออีกตัวหนึ่งครับ
เราเจออีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ
ได้ปะ
นี่ครับ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มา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 
กูตัวใหญ่ใหญ่มากครู
นี่ครับเจออีกตัวครับ
อ่า
เจออีกตัวนะครับ เจออีกตัวนะครับ เจออีกตัวครับ
ปาปา
ลาบกบ
รับกบรับกบกบแปะ
ปา
ต้มยำกบ
กบ
เอายำก็ผมอร่อย
รับกบอร่อย
ปาปา
เจออีก
ปล่อยปุ๊บ
เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยนะครับ นี่ฝนมันตกมัน
ปล่อยปุ๊บสวายกินปั๊บเลย
มันขึ้นมาในสนามอะไรสนามฟุตบอล
เอาไปต้มแทนได้ไหมครับ
สนามวอลเลย์
เอาไปต้มแทนได้ไหมครับ
สร้างหามบอล
ปล่อยปุ๊บสวายกินแล้ว ปล่อยปุ๊บสวายกินปั๊บ
ไปเดี๋ยวปล่อยปล่อยชีวิตมัน
ใหญ่ขึ้นอีก
ครับ
เฮ้ยปลาสวายกินแน่เลย
นี่ครับเจ้าชายกบนะครับ
โอ้ยมันจะปลาสวายปลาสวายฮุบทีตายเลย
เอ้ยทำไมไกลจังล่ะปล่อยปล่อยไกลๆดิ
ปล่อยเลยครู
ครูเขาปล่อยครู
ครับ
ปล่อยเลยนะปล่อยนะ
ปล่อยแล้วครับ
ไปครับครับ
ไป ไปไปตามธรรมชาติมัน
เขาติดเขาติดเขาติดอุ้ยเขาติด
โอ้ มันไปนู่นแล้ว
ปล่อยปล่อยมันไป
นี่นะครับ
เออใจเย็นเหรอต้อง
ไว้
ไป
นี่นะครับ
นู่นแล้วอ่ะ
โอเค
เอ๊